ครับนี่ครับแม่ดูครับ
โอ้โหมันรีบไม่ต้องรีบเลย
รวมจิตรวมใจครับวันนี้แหม
อย่ารีบดิ
อ่าค่อยๆขึ้นไป
ไม่ต้องรีบ วันนี้เห็นเดวิดเดี๋ยวไปถ่ายขึ้นเสาเลย
มันเก่งมันจะโกยดิ อย่ารีบอย่ารีบ
โอ้โห
เอาหางปัดไป
เอาหาวนไปวนไปวงกลมเออตีวงกลมให้เป็นวงกลม ขอบคุณช่างภาพนักข่าวครับ
แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนครับหลายๆแขนงด้วยกัน นะครับหลายๆช่องด้วยกันครับ
ครับผม
เอ แอล อี
โอ้โห
แล้วก็ขอบคุณทีมงานที่วัดบุพาครับ ทีมงานอาสา
เอฟ พี สตูดิโอบ้านหม้อ จัดให้สองชุด พี เอส ต่อเฮ้ยโอ้โห
อ่าแขกผมดูสักครั้งครับผมดูหน่อยเร็ว
เอาละแม่ ดู สวยงามตามรูปแบบ ศิลปินทางด้านการแสดงนั้นมากมาย นะขอบคุณหนึ่งซัมบอคงครับ ทีมงานคณะสิงโตลูกหลวงพ่อซัมปอกง วัดกัลยาโดยแท้แต่กำเนิดนะ
ก็มีทั้งมังกรแล้วก็สิงโตที่อยู่คู่กับพี่น้องชาววัดกัลยา
นี่นะ
นะครับหลายๆปีด้วยกัน
หลายสิบปีที่ยืนหยัด
ครับ
และยังคงอยู่ สายเลือดวัดกัลยาโดยแท้
ครับผม
นี่ครับมีงานก็ติดต่อกันไปได้
ติดต่อมังกรติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ
อะไรเรียก
ศูนย์แปดศูนย์เก้าห้าสามสี่หนึ่งหกแปดครับ
ไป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 
เออผมเนี่ย
เอาไปหน้า หนึ่งสามสองครับโอ้โห
อ่าเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
ฝากผลงานและการแสดงไว้ด้วยครับ ขอบคุณที่เราน้องทางกระดับแล้ววันนี้ยังมีสิงโตอีกสิบห้าคณะ
ครับผม
และสิงโตต่อตัวอีกสองคณะ
ครับ
พร้อมกับทางด้านทีมงานของรถแห่ บารมีหัวโต เริ่มตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไปนะพรุ่งนี้สิงโตแสดงไปสิบเอ็ดโมง และใครช่วยรักษาความสะอาดกันด้วย และก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะ ขอบคุณช่างภาพและสื่อมวลชน และเป็นที่ระลึกนึกถึงบารมีของหลวงพ่อโตสัมปโก และ หลวงปู่ทิมวัดกัลยา หลวงพ่อคงวัดกัลยา สุดยอด พยายามมังกรไปด้วยล่องลอยกลางอากาศ แสดงอิทธิฤทธิ์ผาดโผน นี่รูปแบบของมังกรเก้ามหามงคล
ครับผม ขอไปทางด้านจราจรครับ
บนเคาะบนโศกบนโลกบนไทย
เดี๋ยวทางด้านเซอร์วิสรอสักครู่
ทีมงานของหนึ่งสัมปงครับจัดเต็มทุกปี และการขอบคุณทางด้านโรงทานนะ ขอบคุณเขาเปิดทางเดินทางโดยสวัสดิภาพ น้องๆลูกๆหลานๆนะสร้างผลงานกันต่อไป นี่นะทีมงานลูกหลานเรา และพรุ่งนี้ยังมีสิงโตระดับประเทศอีกมากมายนะมากมาก
ครับผม
พรุ่งนี้ใครพลาดถือว่าผิด
โอ้โหพรุ่งนี้โชว์
สุดยอด บางกรของหนึ่งสัมปอง
โอ้โหสวยงามครับ
สวยงามมาก บุคลากรที่มีฝีไม้ลายมือ สร้างผลงานทางด้านการแสดง และเป็นไม้ที่หาดูได้ยากครับ โอ้โห เขาเรียกว่าไม้ทิ้งถ่วงแบบนี้ และการขอบพระคุณครับทำดีทำที่ไหนก็ได้
ครับผม
ดับเพลิงบ้านกัลยา และดับเพลิงบ้านแขกทีมงานอนุสรณ์ และทีมงานสารพี และกราบขอบคุณครับทุกทุกท่านครับพินึกปากรเข้า ทีมงานเสียชัดนะทุกทุกท่านเลย นำลงทานมาออกกันนะขอบคุณทุกรางวัลที่มอบให้ และขออภัยทางด้านการสัญจรไปมา โอ้โห
เอาเสียงปรบมือดังๆหน่อยเร็ว โอ้โหวันนี้ใส่เต็มนี่ นะครับกับทีมงานนะครับลูกหลง
สุดยอดแห่งความสวยงาม
สัมปอกง นะครับ
ภาพแห่งจินตนาการที่ยิ่งใหญ่ ทีมงานหนึ่งสมาคมครับวันนี้บวกกับเหลาเป็ด เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักกันมานานแสนนานครับ เราไม่เคยทิ้งกันครับ ขอบคุณศิลปินดับเพลิงพระกัลยา ศิลปินดับเพลิงบ้านแขก และทีมงานอนุสรณ์ทีมงานสารพี และทีมงานตะกุดแขก
ครับผม
เสียชัดมายากร ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ น้อมสักการะ ในพิธีสรงน้ำองค์หลวงปู่เสงวัดกัลยา
ครับ
และหลวงพ่อพรหมและหลวงพ่อโตสัมปอกง
นะครับ
อีกหนึ่งคณะครับขอบพระคุณด้วย
แล้วก็พรุ่งนี้ครับก็มีหลายๆคณะด้วยกัน
ประมาณสิบห้าคณะพรุ่งนี้
ครับผม
standby สิบเอ็ดโมงครับทางด้านสิงโต และพรุ่งนี้มีสิงโตต่อตัวลูกเฉพาะการสุดยอดของวงการสิงโต สิงห์ไร้แห่งพระนคร และทีมงานของตู่มังกรเขียว และทีมงานรถแห่บารมีหัวโต
ครับผม
ขอบคุณ พี เอส เซโรบ้านหม้อ วัดภูผาศูนย์ศูนย์หนึ่งครับดูแลกราบขอบคุณบรรณาที่นี้
ครับขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคณะทีมงาน หนึ่งซัมปอกงนะครับมา รู้ว่างานไม่ได้ตังค์ก็ยังมากันซะเยอะแยะ มี เอ๊ะเดี๋ยวหน้าไปด้วย
ขอบคุณทีมงานหนึ่งสมบงครับ หรือว่าศิษย์หลวงพ่อ สมคมวัดกัลยา รวมทีมงานเกาเหลาเป็ดนะมาตรฐานพญามังกร
ขอเสียงปรบมือครับ ศิษย์ซัมปอกงวัดกัลยา
โอ้โห ขอบคุณสน.บุพารามครับที่มีจราจรด้วยความเคารพทุกท่านนะฮะกราบขอบคุณวันที่นี้ และทุกท่านนะติดตามชม ขอบคุณครับพี่หนุ่มครับขอบคุณครับดูแลสุขภาพด้วย นะฮะขอบคุณครับมาเยี่ยมมาเยียนกันครับ
ครับ
ขอบคุณซอด้วย
ขอบคุณคุณ หนุ่มลงหมู
ครับผม
นะหรือว่าหนึ่งโจหนุ่มโจซือกง
ครับผม
ครับขอบคุณด้วยสาแวะเวียนกันมา
ขอบคุณทีมงานดับเพลิงวัดกัลยา
ขอบคุณด้วยนะครับฮะ
ขอบคุณดับเพลิงบ้านแขก
ขอบคุณครับ
และขอบคุณทีมงานอนุสรณ์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทีมงานสารพี
ขอบคุณครับ
ทีมงานตะกุดแตก นี่นะตะกุดแขกนี่ยิ่งใหญ่แล้วช่วงนี้ดังเลย ขอบคุณอาจารย์สายมายากลด้วยนะ
ขอบคุณครับคุณชัดมายากร
และขอบคุณทีมงานของ พี่นึกมังกรเท่าฝั่งทน นะเข้าไปด้านในครับกราบไหว้คารวะองค์หลวงปู่เสง และหลวงพ่อโตสัมปคงพร้อมกับหลวงพ่อพง ขอบคุณการจราจรข้างถนนระวัง
ขอบคุณด้วยนะครับเพราะว่าหมดแล้วครับพี่ครับเดี๋ยวพวกเรา
นะขอบคุณครับ เอ่อขออนุญาตครับเดี๋ยวให้หัวหน้า สองยิ้มอะไรเรื่องสองยิ้มหน่อยครับผม หัวหน้า